โอเคนะครับ วันนี้ อยู่กับผมอีกแล้ว KoonRerk Channel ใน game vector เป็นเกมแนววิ่งนะฮะ โอเค เราจะมาตัดในเรื่องกันเลย ราคา 32 บาทใน Play Store สนใจดาวน์โหลดได้ครับ โอเคเราจะมารีวิวให้ดูว่าเกมนี้ดีไหม สนุกไหมเล่นยังไงครับ หรือคุ้มไหมที่ซื้อมา ดูโบนัสโอ้มีด่านโบนัสด้วย ไม่เคยเล่นครับ เราไปเล่นด่านโบนัสเลย ยกเลิกโอ้มันให้ซื้อก็ซื้อไปครับ เล่น เล่นกันเลย เป็นเกมแนววิ่งนะครับ ก็น่าสนใจ สำหรับใครที่ชอบเล่น แนวนี้ นะครับโอเคโดดมาครับจังหวะนี้ครับไม่ได้เด็กหรอกครับมาครับ จ้า จบนะครับ ฟุบฟุบ โดดสองจังหวะ จังหวะนี้เสียหมาเลยครับโอ้โห เฮ้ยเสร็จโจรนี่ดูทัน เฮ้ยชุบขึ้นเกาะ สไลด์เสร็จโจรเอ้ยไม่ถึง เฮ้ยเกือบตาย ทำได้เยี่ยม เฮ้ยไม่ถึง นะครับ เจ็บโอ้ย เกือบตาย เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคนี่ท่ามันเยอะจริงๆ ทันอีกแล้วครับท่านี้ โอเคผ่าน นะครับมันก็เป็นเกมแนวนี้แหละครับ ถ้าสนใจก็ไปซื้อมันได้นะครับ สำหรับผมคุณ Channel ก็ ขอจบการรีวิวเกมนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ซื้อได้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ